เฮ้ยเด็กใหม่นี่หว่า
ใช่ใช่ไปทักทายเพื่อนใหม่กันหน่อยดีไหม
ไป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 
Hi, what is your name?
My name is George แต่เราพูดไทยได้
เฮ้ยพูดไทยได้จริงหรือเปล่า อย่าง mango
มะม่วง
อย่าง yellow
สีเหลือง
อย่างโกโก้
นี่ จะคุยอะไรกันนักกันหนา เรียนก็ไม่ตั้งใจเรียน เห็นไหมเพื่อนก็ทำอะไรกันอยู่ รบกวนเพื่อน ไม่ได้เลยนะ ไม่น่ารักเลย นี่ เธอเป็นอะไรกันอีก
ก็ผมดีใจที่ได้ไปกินข้าวครับครู ใช่ไหมทุกคน ขอบคุณครับข้าวกินข้าวกินข้าว
ไหนอ่ะ
เอาจอร์จ ทำไมนายไม่กินล่ะ
เราไม่กล้ากินอ่ะ เห็นเขาอาหารใต้รสชาติรุนแรงมาก
โอ้ของดีอย่างเงี้ยไม่กินได้ไงล่ะเพื่อน เอาหน่าเอาหน่าลองดูลองดูใช่ไหมทุกคนใช่ไหมใช่ไหม
จอร์จทำไมกินแต่ข้าวเปล่าล่ะ เอางี้เอางี้ เดี๋ยวพวกเราพาไปดูอะไร ไปไหมพวกเรา
จอร์จจอร์จจอร์จ นี่ไงโรงเรียนพวกเรา สุดยอดจริงๆเลยนะเว้ย
โอ้โห ทำไมต้องตำแรงขนาดนั้นด้วย เครื่องปั่นไม่มีกันเลยเหรอ
เครื่องปั่นอ่ะ มี แต่เราไม่ใช่กันหรอก เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะถ้าตำด้วยมืออ่ะกลิ่นเครื่องแกงมันจะถึง มันจะหอมสุดเลย
ดูน่ะ นี่เขาตำสมุนไพรทุกอย่างพร้อมกันหมดเลยทั้งตะไคร้ข่าพริกขี้หนู หอมแดง และกระเทียม ทุกอย่างสดใหม่ ถึงได้หอมไงล่ะ
นี่มันหอมแปลกๆนะ
นั่นแหละของดีก็ต้องแบบนี้ เครื่องแกงใต้เนี่ยไม่ใช่แค่เผ็ดอย่างเดียวนะ แต่มีรสชาติที่ซับซ้อน ทั้งหอม ทั้งเข้มข้นยังไงล่ะ
เฮ้ยจอร์ดเห็นนั่นป่ะ นั่นอะสตอ พระเอกของอาหารใต้เลยนะเว้ย
พระเอก แต่มันดูเหมือนถั่วเลยนะ
เออดูมันสู้กันจริงนั่นแหละ แต่ถ้าตอนไม่ใช่ถ้าธรรมดานะรสชาติมันนั้นขมนิดๆ มันน้อยๆ แล้วก็ไม่กินทิ้งมันอะไรเลย ถ้าลองชิมแล้วจะติดใจเอาอกจะพูดไม่ได้แน่นอนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่จริงจริงมันก็เหมือนชีสของฝรั่งนั่นแหละ คนที่ชอบก็บอกว่าหลงรัก คนที่ไม่ชอบก็บอกว่าเหม็น แต่บอกไว้นะ ถ้าลองกินอ่ะจะติดใจ เอาออกจากผมไม่ได้แน่นอนใช่ไหมทุกคนใช่ไหมใช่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 
กินเลยกินเลย
กลิ่นแรงมาก
นั่นนะกะปิแต่คนใต้เขาเรียกเคยแต่มันของเราไม่ใช่เคยธรรมดานะมันเคยพื้นบ้านแท้ๆเลยทำจากเคยทะเลซัดๆแล้วอย่างพิถีพิถันจนได้กินว่าพันนี้เลย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เห็นไหมจอร์จอาหารใต้ของเราอ่ะไม่ใช่แค่เรื่องรสชาติ แต่ยังเป็นศิลปะด้วย เพราะทุกอย่างต้องสมดุล ทั้งวัตถุดิบ รสชาติ แล้วก็ความพิถีพิถัน
ทุกอย่างมันดูเหมือนมันมีชีวิต
เห็นยืนดูอยู่นานและชิมซะ
เฮ้ยพรุ่งนี้วันเสาร์ ไปเที่ยวกันไหม ที่ภูเก็ตอ่ะมีที่เที่ยวมีที่กินมีที่นอนกันเต็มหมดเลย
ได้ ได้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 
ตอนแรกผมคิดว่าอาหารใต้เป็นเรื่องของความเผ็ด ความกลิ่นแรง และอะไรอีกมากมายที่ผมยังไม่เข้าใจ แต่หลังจากที่ได้ลอง
ตื่นเช้าต้องกินเซียวบวย
ได้เรียนรู้ ผมถึงเข้าใจว่ามันไม่ใช่แค่
ตามด้วยขนมโอเอล
อาหาร มันคือเรื่องราว คือความใส่ใจ
อิ่มแล้วจะพาเธอเที่ยว
ในทุกขั้นตอน และคือรอยยิ้มของคนที่ทำให้เราได้กิน
ขี่โพธิ์ทองท่องชมเมืองเก่า ว่ายน้ำเล่นหาดป่าตอง
เพื่อนใหม่ของผม ไม่ได้สอนให้ผมกินอาหารไทยแต่สอนให้ผมมองเห็น
แอบมองฝรั่งสาว
สิ่งที่สวยงามในความแตกต่าง
ๆถ่ายรูปไว้ดูต่างหน้า เหนื่อยแล้วอย่าเสียเวลาเดี๋ยวจะพาไปมีต้นโพ
ทำให้ผมเข้าใจความหมายของคำว่า บ้าน แม้จะอยู่ไกลจากที่ที่
ไปเวนกันสะพาน
ผมจากมา Thailand is such an amazing place here.
หิน ตกดินต้องแหลม